ทุกคนต้องมีเพื่อนแบบนี้เวลาสอบ
นี่ค่ะขอบคุณครับ นี่ค่ะ ข้อสอบไหนดูสิเออ นักเรียนแหกปากทำไมคะทำข้อสอบค่ะ หนูทำไม่ได้หนูทำไม่ได้ หนูทำไม่ได้ หนูทำไม่ได้หนูทำไม่ได้หนูทำไม่ได้ทำยังไงเนี่ย ทำไม่เป็น อะไรเนี่ย เสร็จแล้วค่ะอาจารย์
วันประกาศผลสอบ
มีนักเรียนคนเดียวได้คะแนนหนึ่งร้อยเต็มค่ะอ่าได้ที่สิบเก้าค่ะ หนูเลยคะ อีต่อแล้ว
ครูห้องอื่นเวลาสอบ
ข้อสี่ข้อสี่
ครูห้องกูเวลาสอบ
เออ เออเฮ้ย มองอะไรคะ ข้อนี้ตอบอะไรเออเออเออ ทำสิคะ
ได้ มึงถูกถูกแมน
มันเคยมีคนพูดเอาไว้ว่าการสอบอะคือการทดสอบความรู้หลังเรียนถูกปะแต่ถ้ามึงอ่านหนังสือก่อนสอบแสดงว่ามึงโกง
เออว่ะไอ้เหี้ยจริง ดีนะกูไม่ได้อ่านเลยอะ เฮ้ยรอดไป
จิตดื้อดื้อ ลาลาลา อ๋อเตงจะไปไหนอ่ะเฮ้ย
ไปข้างนอกเต้ของเงินซื้อกันแดดราชีหน่อยนะ
โอ้ซื้ออีกแล้วอ่ะเธอมานี่ก่อนมานี่ก่อนเธอดูห้องครัวก่อนมีควันอะไรไม่รู้อยู่ห้องข้างหลังห้องครัวไปดูดิ ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะคืออะไร เอ้ามันคืออะไรอ่ะให้เธอดูดีๆดิมันมีอะไรปะ เอ้า
ขนมไข่ใส่น้ำยาล้างจานกินไปนานๆบ้านจะเป็นของเรา กินได้ไหมกินได้ กินได้
เข้าแล้วไอสัตว์ ถอดอีกแล้วไอสัตว์
ต่อแม่กูซื้อหม้อหุงข้าวมาให้กูให้ทายแม่กูเรียกว่าสีอะไร
มันคือสีฟ้ามึง
สีเขียว
สีเขียวได้ไง
สีเขียวแม่บอกสีเขียว
อ่ะแล้วไอ้ตะกร้าเฮียนี่สีอะไร
สีเขียวแม่บอกสีเขียว
อ่ะแล้วหมอนนี่สีอะไร
สีฟ้า สีฟ้าอ่ะแม่กูสีฟ้านะอ่ะอ่ะ
แล้วเสื้อมึงสีอะไร
สีฟ้า
เสื้อกูสีอะไร
สีเขียวเอออย่าเถียงแม่กูแม่กูแม่กูคือเลิศถูกเออแม่กูถูก
เท่าไหร่คะพี่สี่สิบบาทค่ะ มึงถือให้หน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
รอตังทอนให้ด้วยนะ รอตรงนี้นะ รอตังทอนให้ด้วย
ตังทอนได้ยังคะพี่
เมื่อกี้ค่ะเขาได้ให้มาพอดีค่ะ
เน้นเน้นเอฟ ถ่ายรูปกันมา หนึ่งสองสามว้ายโง่วิดีโอ <laughs> รอเล่นวิดีโอ <laughs> น้องวิดีโอ เฮ้ย วิดีโอ วิดีโอ เฮ้ย วิดีโอชิบหายแล้ว
ไอ้เชี่ยควัน ควันอะไรวะ ควันหาย ควายหัน สัตว์ เหี้ยคนโง่มุกไม่ไม้ว่ะ มุกมึงอะ ไม้อะไรวะ ก็ไม้มึงเป็นแคว ไม้มึงเป็นแควแม่มึงเป็นควายเอ้าไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยกูไม่ใช่เหี้ยนะ กูควาย มึงก็ควายเพราะ มึงลูกควายไง
ขณะที่กำลังทะเลาะกับแม่แบบชงเชงชงเชงก็คือฟาดฟันด้วยคำพูด อยู่ดีๆพี่ขนส่งเดินมาเอาพัสดุมาส่งครับ มาได้จังหวะซิทคอมมากมองหน้าแม่แม่ก็บอก พัสดุของใครเหรอคะ พี่ขนส่งบอกอ๋อของคุณน้อง เด็กเริ่มหน้าสั่นแล้วแม่บอกโอเคค่ะเดี๋ยวคุณแม่เซ็นรับเองนะคะ พอขนส่งรับตาไปปุ๊บแม่ถือไม้เรียวแล้วจ้ะ ปลายทางซะด้วย เดี๋ยวนี้ร้ายนักนะแม่ว่านะ ต่อหน้าขนส่งนี่แม่นี่พูดดี ขนส่งเดินไปปุ๊บแม่ด่าปั๊บเลย
ทำไมที่นอนปูข้างล่างวะ
เอ้าก็เตียงมันดังอ่ะ
เตียงมันดังทำไมอ่ะดังไง
เอ้าก็เนี่ย
อะไร โอ้ยมันก็ปึกแท้เนาะ เนี่ยไม่ดังแล้ว
<laughs> ไปเก็บที่นอนก่อนนู่น <laughs>